พบกับนุ้ยหญ้าสดนะครับ ขายทั้งหมูลูกหมูแคระครับ หมูแคระเวียดนามเลือดร้อย นี่ครับ ลูกหมูแคระเวียดนามเลือดร้อยครับผม ขายทั้งพันธุ์หญ้าขายทั้งลูกหมูนะครับ ตัวละพันห้าร้อยครับ จากปกติตัวละพันห้าร้อยลดเหลือโปรโมชั่นตัวละพันสองร้อยครับ รับเองเท่านั้นนะครับ นี่ครับ พ่อพันธุ์ครับ นี่ครับผม พิกัดบ้านวังดินแดง ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกหมูแคระครับผม ครับ รับเองเท่านั้นครับ บริษัทขนส่งเขาบ่รับส่งลูกหมูนะครับผม พิกัดบ้านมอดินแดง ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตัวละพันสองร้อยครับ จากปกติตัวละพันห้าร้อยครับ ลูกหมูแคระ สายพันธุ์แท้ครับ เลือดร้อย ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์หกสามหกสามสองสามแปดสองแปด นะครับ ติดต่อได้หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกสามหกสามสองสามแปดสองแปด นะครับ หรือ Facebook นุ้ยเราเว้นวรรคแล้วก็หญ้าสดนะครับ ชื่อ Facebook นุ้ยเราเว้นวรรคแล้วก็หญ้าสดนะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ เอ็ม โอ ศูนย์หกสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์แปดสามเจ็ด นะครับผม ครับ ลูกหมูแคระเลือดร้อยครับ ครับ ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ให้อาหารด้วยหญ้าเลยครับผม เพราะว่าผมขายท่อนพันธุ์หญ้าหลายสายพันธุ์นะครับ ผู้ใดสนใจพันธุ์หญ้าก็ติดต่อมาได้ครับ ผู้ใดสนใจลูกหมู ไปเลี้ยงน่ารักน่ารักก็ติดต่อมาได้ครับ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับเนี่ยครับ ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ